ได้พันพันน้อยเลยนะ นั่นเลยที่เราปวดหัว ไม่ถ้าถ้าเราบอกว่าจะไปในเชิงบำบัดเขาคงจะไม่ไป
นี่เขาไม่เอา
ไม่ไป
แต่ มันมันอะไรสักอย่างพอเขาพยายาม
เดี๋ยวอาจจะพยายาม ศาล ศาลฎีกาอุทธรณ์อ่านอ่านเนี่ยอุทธรณ์อ่าน
ดูบ้าง
นี่กำลังรอศาลฎีกาอยู่ค่ะ
ไม่มีประวัติด้วยเราเขียนให้ ไอ้เมื่อก่อนเราไม่เคยเรียกร้องไม่เคยขออะไรเลยคนอื่นเขาได้มาเราคิดว่าเออเรา แบบดำเนินคดีแบบนี้ นะพอดีไปไปที่นั่นที่ที่ลาไปเจอท่านคิดว่าเออท่านคงใจดีนะเพราะว่าเห็นรับฟังคนนะเราก็เลยน่าจะลองมั่ง แต่ทุกครั้งก็
ยังไงยังไงจดเบอร์ไว้ก็
ครับครับ
ก็จบ
มีอะไรเดือดร้อนก็นั่นเลย
ครับผมปากกาเบอร์ตัวเราตัวอันนี้เนี่ยโอเคโอเคครับมีเบอร์แล้ว
เยอะ
บ้าน
อะไรนะ
เป็นบ้านญาติ
ไม่มีไม่มีญาติเราอยู่กัน
หลานหลานอะไรเงี้ยว่า
ก็จะจะเพราะอาจจะ ทางเกษตรช่วยหาปุ๋ยให้หาอะไรให้คนมาซื้ออะไรต่ออะไรก็จะให้มี
ได้เขียนโครงการเข้าไปหรือว่าแบบแบบส่งมาที่นู่นนะคะ
คงก็ไปคุยอ่ะก็ไอตัวอักษรมันให้ไง
เข้าใจค่ะ
แล้วก็แต่แล้วก็เป็นเจ้าของไปเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ถ้ารัฐทำ เดี๋ยวมันก็หายไปแต่ว่าถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวสั้นๆได้
เราก็ต้องเอาปัญหาที่บอกว่าปัญหาด้านอาชีพ
อาจจะมีหลายๆอย่าง หาสนามกีฬาให้เด็กไปเล่นบ้าง หรือยิ่งมีสนามกีฬายิ่ง
พอดีนะคะหมู่ห้าก็เลย
ก็อันนี้ลองดูช่วยกันที่ที่เรามี
อ่าแต่เดี๋ยวเราคุยกันรอบนอกรอบว่าเราจะทำอะไรต่อ
ที่นี่เดี๋ยวเมื่อกี้ที่โทรเนี่ย ท่าน เขาเป็นอยู่มาอยู่กระทรวงเกษตรนะครับแต่ผมให้เขารัก
ต้องมีงบประมาณส่วนหนึ่งเอาไว้ให้ คณะ
ปลูกผักแล้วมันมีตลาดก็ลำบาก